ในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพูดคุยกันเกี่ยวกับการออกกำลังกายแบบหนึ่งนะครับก็คือการออกกำลังกายลักษณะที่กระโดดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการกระโดดเชือกหรือการกระโดดบนแทมโบรีนนะครับผมว่าเหตุใดมันถึงมีข้อดีหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการลดน้ำหนักนะครับผมการเพิ่มความสูงในเด็กและเรื่องของการลดอาการของภาวะกระดูกพรุนในผู้ใหญ่ได้ครับผมติดตามชมเลยครับ อยู่กับผมครับหมอต้อง Crystal V เสริมพลังบวกในตัวคุณนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายแบบหนึ่งนะครับผมเนื่องจากตอนช่วงนี้เป็นช่วงเดือนสิงหาคม 64 นะครับเป็นช่วงที่ยังมีการล็อกดาวน์กันอยู่หลายๆคนนะครับก็หางานอดิเรกทำนะครับผมแล้วก็การออกกำลังกายในบ้านเนี่ยก็เป็นที่นิยมกันมากนะครับ มีการออกกำลังกายแบบหนึ่งนะครับที่นิยมเป็นพิเศษก็คือเรื่องของการกระโดดเชือกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งการกระโดดเชือกหรือการกระโดดนะครับในบนแทมโบลีนนะครับไอ้ที่เป็นแผ่นกระโดดเด้งดึงเด้งดึงเนี่ยนะครับผม ไอ้เจ้าอันนี้นะครับลักษณะการออกกำลังกายแบบนี้ที่มีการกระโดดซ้ำๆย้ำๆกันเนี่ยนะครับหลายๆทิศทางเนี่ยอันเนี้ยครับผมเป็นการออกกำลังกายที่ดีมีประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นใช้ เรื่องของการลดน้ำหนักนะครับเนื่องจากเป็นการเคลื่อนไหวของร่างกายที่มีความต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานๆนะครับมีส่วนช่วยในการที่จะลดน้ำหนักได้เนื่องจากว่าพอเวลา มีการออกกำลังกายหรือมี activity นานๆนะครับร่างกายก็จะมีการเผาผลาญ พวกไขมันที่เคยเก็บสะสมไว้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายในลักษณะแบบนี้เนี่ยจึงมีส่วนช่วยในการที่จะลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดีนะครับผมอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้การออกกำลังกายลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับผมมันดีมีประโยชน์นะครับผมแล้วก็มี ข้อแนะนำนะครับหรือมี หลักฐานทางวิทยาศาสตร์บอกว่าสามารถที่จะช่วยเรื่องของภาวะกระดูกพรุนได้และอีกอันหนึ่งก็คือช่วยเรื่องของความสูงในเด็กด้วยนะครับผมเนื่องมาจากว่าเจ้า ตัวกระดูกของเราเนี่ยนะครับมันเป็นอวัยวะของร่างกายที่มีความแปลกประหลาดนิดนึงก็คือมันต้องมีความเจ็บ เขาเรียกว่า no pain no gain มันต้องแบบว่ามีการถูกกระแทกย้ำๆย้ำๆนะครับในทิศทางที่หลากหลายนะครับมันถึงเป็นปัจจัยอันหนึ่งในการที่จะกระตุ้นให้ตัวกระดูกเนี่ยมันมีความแข็งแรงมากขึ้นและทำให้ตัวกระดูกเนี่ยมันในเด็กที่กระดูกเนี่ยไม่ปิดเนี่ยนะครับจะมีส่วนช่วยในการที่จะทำให้ตัวกระดูกเนี่ยมีความยืดยาวออกมาได้นะครับแต่ในกรณีของผู้ใหญ่ที่กระดูกปิดแล้วนะครับมันก็ทำให้มวลกระดูกเนี่ยนะครับมีความแข็งแรงมากขึ้นได้นะครับผม อีกเหตุผลหนึ่งอีกอันหนึ่งนะครับข้อประโยชน์ของเจ้าลักษณะการออกกำลังกายแบบนี้เนี่ยที่สำคัญแล้วก็มัน มันแตกต่างกันกับการออกกำลังกายอันอื่นๆก็คือว่าในการออกกำลังกายแบบนี้เนี่ยมันสามารถที่จะช่วยในการ ไล่น้ำเหลืองได้นะครับก็คือทำให้การหมุนเวียนของระบบน้ำเหลืองของเราเนี่ยนะครับมันมีการหมุนเวียนได้ดีขึ้นนะครับเวลาที่มีการหมุนเวียนของตัวน้ำเหลืองได้ดีขึ้นนะครับผมหนึ่งนะครับมันจะช่วยลดการบวมน้ำของเราได้นะครับเพราะนั้นมันก็จะมีส่วนช่วยในทางอ้อมเกี่ยวกับการลดน้ำหนักเช่นเดียวกันนะครับผม และนอกจากนี้แล้วนะครับผมเวลาที่มีการหมุนเวียนของน้ำเหลืองดีขึ้นเนี่ยนะครับเราก็คาดว่ามันจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับเราด้วยนะครับผมเห็นไหมครับผมการออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายแบบไหนก็ตามนะครับมีส่วนช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับและการออกกำลังกายแบบที่มีการกระโดดไม่ว่าจะเป็นแทมโบรีนการกระโดดเชือกนะครับผมได้ประโยชน์มากมายหลายอย่างนะครับทั้งช่วยลดน้ำหนัก เพิ่มมวลกระดูกนะครับถ้าในเด็กเล็กในเด็กที่กระดูกยังไม่ปิดมีส่วนช่วยในการทำให้มีความสูงเพิ่มมากขึ้นได้นะครับผมเอาละครับผมถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับก็แชร์ให้เพื่อนดูนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืม Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ดีๆหรือคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปครับผมอยู่กับผมหมอต้องนายแพทย์วรวัฒน์ เอียวสินพานิชแพทย์วิทยาศาสตร์ฟื้นฟูแพทย์เพื่อคุณภาพชีวิตครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ